วัสดีค่ะ
หนูเด็กหญิงชนิสาวานิการกุล
หนูเด็กหญิงกนกรัตน์จตุรปา
ผมเด็กชายชลรินทร์บรรจงกิจครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน การยับยั้งเชื้อรา Rhizopus spp ในต้นอ่อนข้าวสาลี โดยใช้สารสกัดกานพลูและใช้วิธีการปลูกแบบน้ำเพื่อนำมาเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง
ณ ปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนมาก เช่น หมา แมว และสัตว์เลี้ยงฟันแทะขนาดเล็ก สัตว์พวกนี้จำเป็นต้องได้รับประโยชน์และสารอาหาร เพื่อลดภาวะการป่วยและการพบสัตวแพทย์ โดยในที่นี้ผมจะพูดถึงต้นอ่อนข้าวสาลี ซึ่งมีประโยชน์และสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์เลี้ยงครับ โดยปัญหาที่ผมพบก็คือ เมื่อปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีแล้ว เกิดเชื้อราขึ้นครับ และไม่สามารถให้น้องกินได้เพราะกลัวจะเกิดอันตรายขึ้น ผมเลยสร้างโครงงานนี้ขึ้นมาครับ โดยใช้สารสกัดกานพลูซึ่งมีสารยูจีนอลช่วยในการยับยั้งเชื้อรา Rhizopus spp ครับ วัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาและการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา Rhizopus spp ในต้นอ่อนข้าวสาลี โดยใช้สารสกัดกานพลูและใช้วิธีการปลูกแบบน้ำเพื่อนำไปเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงครับ สมมติฐาน สารสกัดกานพลูมีผลต่อการยับยั้งเชื้อรา Rhizopus spp ได้จริง และสามารถนำไปใช้ในการปลูกต้นอ่อนข้าวสาลี โดยใช้วิธีการปลูกแบบน้ำได้จริงครับ
ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDGs งานวิจัยของพวกเราตรงกับเป้าหมายในหลาย ๆ ด้าน ได้แก่ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ พลังงานอาหาร เกษตรกรรม และสิ่งแวดล้อม โดยมีสังเขปดังนี้ค่ะ 1. เป้าหมายที่ 2 ยุติความหิวโหย เชื้อรา Rhizopus spp สามารถทำให้เกิดผลเสียทางการเกษตรได้ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ลดความเสียหายของผลผลิตและเพิ่มผลผลิตค่ะ 2. สนับสนุนระบบการผลิตอาหารให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น 2. เป้าหมายที่ 3 สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี การใช้สารสกัดกานพลูแทนการใช้สารเคมีในการกำจัดเชื้อรา เป็นการลดการปนเปื้อนของสารเคมีในอาหาร และลดผลกระทบต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลงค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ลดการปนเปื้อนของสารเคมีในอาหาร 2. ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราค่ะ 3. เป้าหมายที่ 15 การปกป้องและการฟื้นฟูระบบนิเวศทางบก การใช้สารสกัดจากพืชอย่างยั่งยืน เป็นการช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศลง 2. สนับสนุนเกษตรกรรมที่ยั่งยืนขึ้นค่ะ 2. สนับสนุนนวัตกรรมที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ตัวแปร 1 ตัวแปรต้น ปริมาณความเข้มข้นของสารสกัดกานพลูต่ออาหารเลี้ยงเชื้อ PDA 2. ตัวแปรตาม ปริมาณของเชื้อรา Rhizopus spp ที่เกิดขึ้นบนจานเพาะเชื้อ 3. ตัวแปรควบคุม 1. ปริมาณของเชื้อรา Rhizopus spp ที่ใส่ที่จุดกึ่งกลางจานเพาะเชื้อ 2. อุณหภูมิ 3. ปริมาณอาหารเพาะเชื้อ PDA 4. ขนาดอุปกรณ์ครับ
ขอบเขตการศึกษา 1. ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาการยับยั้งเชื้อรา Rhizopus spp. โดยใช้สารสกัดกานพลู 2. การศึกษาสารสกัดสำคัญในกานพลู เช่น ยูจีนอล 3. การประเมินประสิทธิภาพของสารสกัดที่มีความเข้มข้นแตกต่างกัน 4. ทดสอบผลของสารสกัดที่ความเข้มข้นแตกต่างกัน ใช้ในการยับยั้งเชื้อรา Rhizopus spp. 2. ขอบเขตด้านระยะเวลา 1. ระยะเวลาในการยับยั้งเชื้อรา Rhizopus spp. หลังได้รับสารสกัดกานพลู 2. ระยะเวลาในการเพาะปลูกต้นอ่อนข้าวสาลี 3. ระยะเวลาในการประเมินผลและประเมินประสิทธิภาพของสารสกัด 4. ขอบเขตด้านการทดลอง 1. การเพาะเลี้ยงเชื้อ Rhizopus spp. บนจานเพาะเชื้อ 2. การวิเคราะห์ผล เช่น การวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของโคโลนี 3. การสังเกตและวิเคราะห์เมื่อนำสารสกัดกานพลูไปใช้ในชีวิตจริง การพัฒนาต่อยอดและการนำใช้ การพัฒนาเชิงพาณิชย์ การทำผลิตภัณฑ์ในการเพาะปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีจำหน่าย การพัฒนาด้านเทคโนโลยี ระบบทางการเกษตร การนำสารสกัดกานพลูไปใช้ในการเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิก เพื่อช่วยควบคุมการเกิดของเชื้อรา นำไปพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารสกัดกานพลูเพื่อช่วยยับยั้งเชื้อราในอาหาร
ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ลดความเสียหายของต้นอ่อนข้าวสาลี จากเชื้อรา Rhizopus spp. ในช่วงเวลาเพาะปลูก เพื่อนำมาเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยง 2. ลดความวิตกกังวลของผู้เลี้ยงในการให้ต้นอ่อนข้าวสาลีเป็นอาหารสัตว์ ระยะเวลาในการทำโครงงาน 3 เดือน
พวกเราขอจบการนำเสนอแนวคิดในการทำโครงงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ